กว่าจะได้กิน ฮะ ฮะ โอ้โห เป็นรากอะ
พอเหอะ
ผมเจอรากอะเทน เจอรากไม่ได้หรอก มีรูนะแต่มันเจอรากอะ พอ ทางนี้ดิเทน นี่
เอาอันนั้นแซะๆก่อนกะ
นี่
มาเอามาลูก
เราใช้อะไรเราเราใส่เรา
พ่อเห็นไหม
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายเอาดีๆก่อนเจอตัวแล้วเทนเจอตัวแล้ว
เรา
นี่ กูจะหาได้ ถ่าย
จริงๆก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่ เจอตัวแล้ว ของหายากของหายาก
เราไปไหน
ต้องเจอรูอาจ
อยู่แล้วนะ
เอาไหม
จะมีสองตัว
นี่ครับจิ้งกุ่ง จิ้งกุ่ง นี่ตัวอย่างนี้คนเหนือเขาเรียกจิ้งกุ่งเอาไว้ตำน้ำพริกหรือว่าทอดกิน
ชุบแป้งทอด
พอได้กินครับพอได้กิน นี่หาตามรูไปครับ เพิ่งขุดไป นี่ พอได้กินครับ